วันนี้อ่านเรื่อง Buffettology ศาสตร์แห่งบัฟเฟตต์นะครับ เล่มนี้ผมอ่านครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 2013 เลยมั้งนะครับ หลังเรียนจบใหม่ๆเลย แล้วในปี 2016 เนี่ย มันมีงานสัมมนาเกี่ยวกับหุ้นงานหนึ่งนะครับ ซึ่งเข้าร่วมฟรีนะครับ ผมก็เลยดันด้นนะครับ นั่งรถตู้จากจันทบุรีเข้ามากทมนะครับ เพื่อเข้าไปฟังฟรี ก็แต่งตัวเรียบร้อยตามรูปนะครับ สมัยนั้นเนี่ยยังหนักแค่ 65 นะครับ 10 ปีผ่านไปเนี่ยตอนนี้หนัก 75 แล้วนะครับ ในงานเนี่ยก็จะมีวิทยากรหลายคนเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคุณแมรี่บัฟเฟตต์คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นอดีตลูกสะใภ้ของคุณวอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับ ผมก็เลยได้ไปขอถ่ายรูป แล้วก็ได้ขอลายเซ็นที่หนังสือไว้ด้วยนะครับ ก็ตามภาพนี้เลย ปีนี้ก็ครบรอบ 10 ปีพอดีเลยนะครับ หลังจากถ่ายภาพนี้เนาะ ผมไปดูในภาพนั้นมาก็คือเป็นปี 2016 นะครับ ถามว่าในปัจจุบันเนี่ยหนังสือเล่มนี้ยังควรค่าแก่การอ่านอยู่ไหมนะครับ ผมว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนในหุ้นเนี่ย ผมคิดว่าควรอ่านอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ใช่ทุกอย่างในหนังสือที่ผมเอามาใช้นะครับ คืออ่านแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณเนาะ ก็คิดวิเคราะห์อีกรอบนึงนะครับ ว่าคุณควรจะเอาอะไรมาใช้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะหยิบบางข้อที่ผมชอบมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาแบบสั้นๆนะครับ วันนี้เอาแค่ 3 ข้อแล้วกันนะครับ ข้อที่1นะครับ ลงทุนด้วยมุมมองของการเป็นเจ้าของกิจการนะครับ เรื่องของ mindset เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่า mindset เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจเนาะ คือถ้าเราลงทุนหุ้นด้วยความคิดว่า เราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย เราจะตัดสินใจเรื่องต่างๆในการลงทุนอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เราจะไม่มี mindset แบบนักพนันหรือว่าแบบ FOMO อะไรเงี้ย ซื้อแล้วแบบต้องได้กำไรอาทิตย์หน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย คนที่ลงทุนด้วยมุมมองของการเป็นเจ้าของกิจการอย่างแท้จริงเนี่ย เวลาหุ้นตกทั้งตลาดเนี่ยเขาจะมีความสุขโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่า เขาจะสามารถเป็นเจ้าของได้มากขึ้นในราคาที่ถูกลง feeling เนี่ยมันจะต่างกันเลยนะครับ คนที่มี mindset อีกแบบนึงเนี่ย เวลาหุ้นตกอ่ะเขาก็จะด่านู่นด่านี่อารมณ์เสียเนาะ เวลาหุ้นขึ้นเนี่ยเขาก็ชมตัวเองนะครับ อารมณ์เนี่ยจะขึ้นลงขึ้นลงตามราคานะครับ บางคนจะบอกว่าหุ้นดีเนี่ยก็คือหุ้นที่ราคาขึ้น หุ้นแย่เนี่ยก็คือหุ้นที่ราคาตกนะครับ ฉะนั้นช่วงที่หุ้น JKN หุ้นมอขึ้นเยอะเนี่ยก็คือหุ้นดีนะครับ ทั้งที่ชีวิตจริงแล้วเนี่ยคำว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของราคาเนาะคือมันก็ใช่แหละครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของกิจการด้วยนะครับว่ามันสามารถสร้างกระแสเงินสดเข้ามาได้มากขนาดไหนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยไปดูราคาของหุ้นเนาะลองสมมุตินะครับว่าถ้ามีคนเอาร้านอาหารหรือว่าร้านขายยาประจำหมู่บ้านมาขายให้คุณเนี่ยคุณจะดูอะไรบ้างนะครับก็ให้ดูหุ้นแบบนั้นเลยนะครับเราก็คงดูละเอียดเลยใช่ไหมครับเหมือนเราไปซื้อทีวีซื้อมือถือซื้อรองเท้าวิ่งซื้อกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็ทำการบ้านเยอะเลยใช่ไหมครับเราก็ต้องดูว่าธุรกิจนี้ขายอะไรนะครับต้นทุนคืออะไรกำไรเป็นยังไงบ้างสม่ำเสมอ หรือว่าผันผวนไหม มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างอนาคตเป็นยังไงเราประเมินคุณภาพก่อนเลยนะครับถ้าเราเห็นว่าคุณภาพผ่านเนี่ยเราค่อยไปดูราคาใช่ไหมครับแล้วค่อยเทียบว่าราคาที่เขาขายให้เราเนี่ยถ้าเราซื้อนะครับเราจะได้อัตราผลตอบแทนต่อปีเท่าไหร่จากนั้นทำไงครับเราก็เอาไปเปรียบเทียบกับกิจการอื่นทางเลือกอื่นสุดท้ายแล้วนะครับอันไหนน่าสนใจที่สุดเราก็ซื้ออันนั้นนะครับให้ลงทุนหุ้นโดยทำเหมือนกับตอนที่มีคนเอากิจการในตำบลมาขายให้เราเราจะดูอะไรบ้างนะครับข้อที่2นะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ชอบการจ่ายเงินปันผลนะครับถ้าบริษัทมีกำไรเนี่ยควรเอาไปลงทุนเพิ่มมากกว่านะครับเพื่อให้ปีต่อไปเนี่ยบริษัทก็จะมีกำไรมากขึ้นไปอีกการจ่ายปันผลเนี่ยมีข้อเสียนะครับข้อ1ก็คือเสียภาษีเงินปันผลนะครับข้อ2คือพอนักลงทุนได้ปันผลมาแล้วเนี่ยก็ทำยังไงครับก็ต้องมองหาที่ลงนะครับก็ต้องเอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้นอาจจะตัวเดิมหรือว่าตัวใหม่อะไรก็ได้ซึ่งจะได้ผลตอบแทนน้อยกว่าการที่บริษัทเอาเงินไปลงทุนเองนะครับอันนี้สังเกตเวลาที่เราดูพวกออปเดย์อะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยเวลามีโครงการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับเขาจะมีการเหมือนกับคาดหวังผลตอบแทนเนี่ยเกิน 10-20% ต่อปีนะครับฉะนั้นการที่บริษัทเอาเงินไปลงทุนเองแทนที่จะจ่ายปันผลเนี่ยวงเล็บว่าถ้าบริษัทไม่มีการโกงนะครับเงินลงทุนมันจะเติบโตได้มากกว่าการจ่ายเงินปันผลส่วนในหุ้นไทยเนี่ยอันนี้ส่วนตัวนะครับผมว่าหุ้นไทยที่ดีๆส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแนว cash cow นะครับคือเหมือนกับเป็นห่านทองคำคือมันไม่ค่อยโตแล้วอะแต่หลายตัวเนี่ยก็คือปิดหนี้ระยะยาวหมดแล้วนะครับมีเงินสดสำรองโอเคแล้วกระแสเงินสดดีทุกปีนะครับผมว่าแนวเนี้ยจ่ายปันผลเถอะนะครับเพราะว่าตลาดก็ไม่ค่อยโตแล้วเนาะประชากรก็ลดลงทุกปีนะครับผมมองว่าการลงทุนพวกนี้มันคล้ายๆบอนด์นะคือกระแสเงินสดก็ค่อนข้างคงที่นะครับถึงจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่คือถ้าธุรกิจยังอยู่ใน growth phase ยังเติบโตต่อได้อีกเนี่ยอันนี้ก็เอาตามบัฟเฟตเลยนะครับบริษัทเนี่ยเอาเงินไปลงทุนทบต้นดีกว่านะครับประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องของการประเมินมูลค่าธุรกิจนะครับผมขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆกว่าหนังสือนะครับคือในหนังสือเนี่ยจะมีการอธิบายได้ละเอียดกว่านะครับแล้วก็จะมีการโยงไป เรื่องของงบดุลด้วยกับงบกำไรขาดทุนได้ดีมากๆเลยนะครับ ใครกำลังหัดอ่านงบเนี่ยผมว่าควรอ่านเล่มนี้บทที่ 9 ก่อนเลยนะครับ แล้วก็มีสอนใช้เครื่องคิดเลขการเงินด้วยนิดนึงนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่ามีตู้เกมอยู่ตู้หนึ่งนะครับ คุณซื้อมา 30,000 บาท ตู้นี้เนี่ยคุณพอมีทำเลดีอยู่แล้วนะครับ คุณก็เอามันไปตั้งไว้ให้คนมาหยอดเหรียญเล่นเกมนะครับ เอาเป็นว่าได้กำไรนะครับ หักทุกอย่างแล้วได้กำไรปีหนึ่งเนี่ย 5,000 บาทนะครับ ลงทุน 30,000 กำไรปีละ 5,000 บาท ซึ่งคุณก็ประเมินแล้วว่ามันจะทำเงินให้คุณไปอีก 10 ปี แล้วก็พังนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ ถามว่าถ้ามีคนมาขอซื้อตู้เกม 20,000 บาท คุณจะขายไหม ก็คงไม่นะครับ เพราะว่าคุณซื้อมา 30,000 บาทเนาะ แล้วมันก็ทำรายได้คุณ 5,000 คูณ 10 ปีก็คือ 50,000 บาทแน่ๆนะครับ ถ้าคุณตอบไปว่านั้นผมขายต่อ 60,000 บาทแล้วกัน เขาจะซื้อไหมครับ เขาก็คงไม่ซื้อเนาะ ใครจะโง่จ่าย 60,000 บาท เพื่อสิ่งที่ทำเงินแค่ 50,000 บาท แล้วต้องรอ 10 ปีด้วยใช่ไหมทำอย่างกับเป็นหุ้นโอโครไปได้นะครับ Market Cap 12,000 ล้านเหรียญ แต่บริษัทยังไม่มีรายได้เลยนะครับ ราคาที่เหมาะสมของตู้เกมเนี้ยมันก็อยู่ช่วงมากกว่า 20,000 น้อยกว่า 50,000 บาทนี่แหละ แต่ว่าอยู่ตรงไหนล่ะนะครับ สมมุติว่าคนซื้อเนี่ยก็มาต่อราคานะครับว่างั้นซื้อ 40,000 เอาไหมนะครับ เริ่มคิดหนักแล้วใช่ไหมครับ เราลงทุนไป 30,000 เนาะ ถ้าขายวันนี้ 40,000 บาทเลยเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทน 33% ทันทีเลยนะครับ คุณแมรี่เนี่ยเขาก็เขียนวิธีการคำนวณราคาที่เหมาะสมว่า คือจริงๆอ่ะมันก็คือการทำ discount cash flow ที่พวกเรารู้จักกันนั่นแหละนะครับ ก็คือยังไงครับ ก็คือได้กระแสเงินสดมาปีละ 5,000 บาท เป็นเวลา 10 ปีนะครับ เราก็ต้องทำ 5,000 บาททุกก้อนเนี่ยในแต่ละปีเนี่ย คิดย้อนกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เงิน 5,000 บาทในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย มันไม่เท่ากับ 5,000 บาทในวันนี้นะครับ สมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเป็น 2% ต่อปีแล้วกันนะครับ แล้วก็คงที่ตลอด 10 ปีด้วยนะครับ เงิน 5,000 บาทในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย พอเราคิดย้อนกลับมาแล้วเนี่ย จะมีมูลค่าแค่ 4,101 บาทในปัจจุบันนะครับ หรือถ้าคิดอีกแบบนะครับ คิดไปข้างหน้าเนี่ย ก็คือการเอา 4,101 บาทในวันนี้ไปฝากธนาคารดอกเบี้ย 2% พอได้ดอกก็เอาดอกไปทบต้นนะครับ ทำแบบนี้ทิ้งไว้เป็นเวลา 10 ปีเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 5,000 บาทถ้วนนะครับ ฉะนั้น 5,000 บาทใน 10 ปีข้างหน้าก็คือ 4,101 บาทในวันนี้นะครับ อันนี้มันคือเรื่อง time value of money เผื่อใครสนใจเนี่ยเอา keyword ไปถาม AI ต่อได้นะฮะเราก็คิดย้อนกลับแบบนี้กับเงิน 5,000 บาททุกก้อนนะครับ 5,000 บาทใน 10 ปี คิดย้อนกลับมา 5,000 บาทในปีที่ 9 คิดย้อนกลับมา 5,000 บาทในปีที่ 8 คิดย้อนกลับมา สรุปแล้ว มูลค่าปัจจุบันของกิจการเนี้ยจะคำนวณได้ 44,900 บาท ฉะนั้นคนที่มาขอซื้อ 40,000 บาท เราก็อาจจะยังนะ ถ้าใครคำนวณไม่เป็นเนี่ยสมัยนี้เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปถาม AI ได้เลยนะครับคำตอบเนี่ยก็ตรงกับที่คำนวณอยู่นะครับ แต่ว่าประเด็นคืออะไรครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่ามูลค่ากิจการเนี่ยมันจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับข้อ 1 กระแสเงินสดที่จะได้ในอนาคตนะครับ ข้อ 2 อัตราดอกเบี้ย เพราะว่าใช้ในการ discount กลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน แล้วศิลปะก็คือการประเมินว่า กระแสเงินสดในอนาคตจะเป็นอย่างไร ถ้ายังมากขึ้นได้เรื่อยๆเนี่ยธุรกิจยังไม่อิ่มตัว มูลค่ากิจการก็จะสูง พอได้มูลค่ากิจการคร่าวๆแล้ว ถึงค่อยมาดูว่าในตลาดหุ้นเนี่ย ซื้อขายกิจการนี้ที่ราคาเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะครับ หนังสือเล่มนี้ผมแนะนำนะครับ วันนี้ผมได้กลับมาอ่านอีกรอบเนี่ย ผมก็เจอสิ่งที่ไม่ชอบด้วยเหมือนกันนะครับ บางอย่างเนี่ยเขาก็เขียนด้วยอคติเนาะซึ่งการอ่านเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยเรายังไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เจอส่วนที่ไม่ชอบบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมว่ามันเป็นพื้นฐานที่ดีมากนะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ